เอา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 มันผู้ใดวะ
พ่อลุงจะไปไสนี่
ไปหน้าไว้
เอาจะไปหน้าแล้วโอ้เกี่ยวมากว่าท่านตัวนี้
เอากันยังวะ
โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายพ่อลุง
นี่เราคงอยู่ไทยว่างเขาอยู่ว่าหันโยนอยู่
บ่
มัน
อ๋อ
ตั้งกล้องเอาแล้วนี่
มดมัดพึ่งท้ายแล้วบ่
เดี๋ยวนี้แล้ววะ
โอ้นี่เด้ครับตั้งกล้องแล้ว บ่คือไหวแท้ เอาพ่อลุงจะไปหน้าทงไหนนี่
เนี่ยไปไปพูดแล้ว
บ่
ไกลแล้วฮะ
เอ้าจะยังเคยเงียบไปจะเศร้าแท้มื้อนี้
อ๋อโอ้ยบ่ได้ไปสามมื้อนี่นี่งานกันเจ้านั่น
บ่ <laughs> บ่ได้ไปสามมือแล้ว
เออสามมื้อสี่มื้อเอานี่งานขาวดำนี่
ติดงานยังครับผม โอ้งานขาวดำอยู่บางนาปากซอยนี่เนาะ
อันนี้มีอืมก็จังว่า
ครับ
บ่ได้อันนั้น
เกียบมาว่าท่านตัวผมนี่
ว้ายว่าแล้วก็ต้องออกกันนี่นี่
ดีนะไอ้มดมัดโทบอกว่าตากำลังจะออกไปแล้วว่าสั้นฝ่ามาด้วยผมกับมาหอดนี่นะปักซอยบ้านพอดี
อืม เออ
นะครับก็สิถามโค้งสุดท้ายได้วันนี้ได้ฝันบ่ถามก่อน
เดี๋ยวนี้ว่าได้ฝันเดี๋ยวนี้
บ่
อ่ะเดี๋ยวนี้มาใครได้ฝัน
บ่ได้ฝันเลย
คือว่ามัน มันงานอยู่ใกล้ก็ไปช่วยการช่วยงานเพิ่นทั้งเที่ยก็มาเฮาก็มาเด้อ
ครับ
ห้าทุ่มหกทุ่มก็จังมาจังซี้นะกลางคืน
อ๋อครับผม
มันก็เลยเออมันก็เลยบ่ได้
เลยเมื่อยเพลียนอนหลับเลย
เออ บ่ได้นั่นมาฮอดก็อาบน้ำนอนโลด
แล้ววันนี้ไอเอาถึงแนวทางเลยตัวเด่นตัวเน้นตัวย้ำนี่คือเก่า
เออให้แล้วเด้ให้เพิ่นไปแล้วเนี่ยให้ลูกหลานไปแล้วว่าหั่น
ครับ
อ่าเน้นเอาสองคู่หนึ่งให้สองคู่โค้งสุดท้าย
เน้นโครงสร้างสองคู่
อ่าเอา
แต่ว่าชุดที่เหลือก็ยังคือเก่า
เออชุดที่เหลือเฮาก็นั่นไปตามไปซุมมัน
ครับคันผู้ใดมักก็ยัง
เออยังตามเออกระจายได้คือเก่าแต่ว่าเฮาเอาตัวเน้นมันนั่นนะ
จัดได้คือเก่า อ๋อ ครับ
ตัวเน้นเอาโค้งสุดท้ายโลดว่าไงไป
ครับ
โค้งสุดท้ายก็คือเอา สี่สิบกับอันสามสิบแปดนี่ล่ะ
อ๋อสี่ศูนย์กับสามแปดเนาะครับ
แต่เอากลับพร้อม เออซุมนั้นเฮาก็เอาเป็นตัวกันเป็นตัวรองจังซี่นะ
อืม ครับผม
เออ
อ๋อที่เหลือก็คือตัวกันตัวรองไปเนาะครับเนาะ
เออ
ครับส่วนสี่ศูนย์กับสามแปดนี่ก็เป็นตัวเด่นไปเลย
อัน เออกันสามกันสามเจ็ดสามเก้าจังซี่เฮาก็เป็นเฮ็ดเป็นตัวรอง
ครับ
เอออัน สี่สี่เก้าสี่แปดจังซี่เฮาก็เป็นตัวรอง
ครับ
เออกันสี่ศูนย์นั่น สี่ศูนย์น่ะมันตัวเป็นตัวเน้นนะตัวเน้นกับสามแปด
ครับ ครับ อ๋อตัวเน้นสองตัวสองชุดคือเก่า
เออสองชุดคือเก่าบ่ได้เปลี่ยนไปไส
ครับผม ครับ วิ่งนี่ก็ยัง
เออวิ่งก็คือเก่าหั่นล่ะวิ่งสามสี่คือเก่าหั่นล่ะ
ครับสามกับสี่
เออสามกับสี่
มั่นใจคือเก่า
มั่นใจ
งวดนี้งวดที่อะไรล่ะที่ถือติดติดแม่นสามหรือว่าสี่
หาโอ้สี่สี่
สี่สี่เนาะ
นี่ เออนี่งวดเนี่ยเป็นกี่งวดห้า
ครับที่เป็นงวดห้า
แต่ว่ามันติดกันนี่บ่ถือมาติดติดกัน
ครับ
แต่ก่อนก็ ห่างกันแน่งวดหนึ่งจังซี่บางวด
ครับ ครับ
อ่างวดจนงวดจังซี่
ครับ บางเทื่อก็งวดหนึ่ง
อ่าบางวันหนึงจังซี่น่ะ
เว้นงวดหนึ่งแต่ว่าวิ่งนี่ติดตลอด
เออวิ่งนี่ติดตลอด
ครับจับคู่นี่เว้นงวดอยู่นะ
เออ เออจับคู่นี่มันจะเวียนอยู่
ครับ
เออตา เจ็ดสามหมองวันหนึ่งเออเจ็ดสามก็ได้ทั้งล่างทั้งบน
ครับ
ตัวเดียวอันหลังก็มาห่างกันมาอีกอีหยังอีก
ครับ ครับ
มาหาเก่าหนึ่งบ่เก่าหนึ่งมันก็สิมาติดจุ่มนี่บ่
ครับ ครับ
เออ
วันนี้หลังจากนั้นมาก็คือสี่งวดติดแล้วเนาะ
เออสิเท่านี้มันนี่
ที่จับคู่เขาเนี่ยเนาะครับ
เออจับคู่เขานี่สี่งวดแล้ว
ครับเอฟซีติดตามหลายเด้ตอนนี้
ซ้อนๆแล้ว
จับคู่เขาสี่งวดติด
เบิ่งงวดนะเบิ่งงวดนี้มันงวดห้านี่มันสิเป็นจังได
<laughs>
คันมันนั่นก็บอกเขาเด้ คันว่าวางหันเนาะวางหันเว้ากันอยู่กับลูกกับเต้ากับอันนั้นว่า
ครับ ครับ
คันมันออก ตามเป้านี้มันก็บ่มันก็บ่ออกตัวกงปานใดเนาะมันก็เป็นบ่แม่นบ่แม่นออกตัวบ่แม่นตกของมันเน้น
บ่แม่นตัวเด่น
เออบ่แม่นตัวเด่นงวดก่อนนั่นก็ว่ามันเด่นสี่สิบอยู่มันก็ไปออกห้าสิบมันก็
ครับ ครับ
ก็ให้สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบเนาะ
ครับ
มันก็ออกมาออกตัวกลางซะออกห้าสิบเนี่ย
ครับ ของพ่อลุงให้ศูนย์หามันบ่ มันออกตรงๆเลยเด้
เออห้าศูนย์ศูนย์ห้าคือเขาเออ
มันออกตรงๆเลยเด้เมื่อกี้นี่
เออมันก็ออกตรงกันละ
ครับ
เออ มันก็วิ่งศูนย์กับหยังอ่ะ บ่เลขกันน่ะ
ครับ งวดเมื่อกี้นี่วิ่งศูนย์กับเจ็ดแม่นบ่
งวดก่อนน่ะ เออเออวิ่งศูนย์กับเจ็ด
ครับผม จับคู่ให้มีศูนย์หาพร้อมนะครับ
เอากาศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก
ครับ ครับ
เออ แม่น
ครับ แล้วก็เจ็ดมีเจ็ดหยังแน่นี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะนะครับผม
มี มีเจ็ด เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เออ
สามารถติดตามคลิปย้อนหลังได้ เอามีสถิติเก่าบ่นะครับ
มีโอ้ยมันเอาไว้ใส่แหน่บ่หั่น
นะครับ
อืมบ่เป็นหยังหรอกรู้จักอยู่
ครับ
เข้าใจแล้ว
เดี๋ยวเพื่อ เอฟ ซี ที่เขามาติดตามรับชมใหม่
อ่า
นะครับสิได้เห็น ว่าสถิติเก่า
อืมคันว่าคันสิว่าเฮาตัวเฮาอันนั้นเนาะ
นะครับ ครับผมเดี๋ยวเอามาให้เบิ่งนะครับพี่น้อง
ไปเบิ่งของอันนั้นนั่นของกินแล้วมันเอาไว้หั่นล่ะ
ครับ ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมไปเอามาให้เบิ่ง
มันมันสิมีอยู่
ครับ ตอนนี้ตากำลังสิไปหน้านะครับ
ฮะ มันมีบ่ เอางวด เออ เออ
สามเจ็ดสามแปดสามเก้า โอ้อันนี้บอที่เน้นโค้งสุดท้ายนี่
เออนี่ล่ะนี่เน้นโค้งสุดท้ายนี่
นี่ครับผมเน้นโค้งสุดท้ายพี่น้อง เดี๋ยวจังเบิ่งน้ำกัน ใช่ละสถิติงวดที่ผ่านมา
อ่าหมดอันนั้น มัดหมดเอาอันลงว่างหัน
งวดมา ครับ
บ่อันสุดท้ายมันเอาไว้ไสบ่มันซุ่มมันมัน เหน็บไว้
เดี๋ยวแป๊บนึง
อ่า มันสิเหน็บกันไว้อยู่นี่ นี่บ่เห็นบ่ โอ้ยมันอยู่นำรถมันพู้นบ่ ธรรมดามันสิเหน็บอยู่นำมันตัวนี้ล่ะมันเอาไว้
เวลาที่ไปใส่
อาบน้ำ
เอานะครับบ่เป็นหยังพี่น้องนะครับ
เออมา
สามารถเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังใดมาเบิ่งโค้งสุดท้ายเลยก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าตาเพิ่นก็สิฟ้าวไปหน้านี่ครับแม่นอันนี้ป่ะครับ
เออนี่ละ
สี่ศูนย์กับสามแปด
เออ
นะครับผมฟันธงโค้งสุดท้ายสองคู่สองชุดพี่น้องนะครับขันผู้ใดนะครับอยากเบิ่งแบบอ่าแบบชุดเต็มนะครับชุดเต็มก็ลงไปแล้วนะครับมีทั้งหมดหกคู่แม่นบ่ครับ
เออ
ของพ่อลุงจำได้บ่มีตัวใดแน่
เขาก็ยังว่าอ่าก็สี่ศูนย์แล้วก็สี่ศูนย์แล้วก็สี่แปดสี่เก้า
ครับสี่ศูนย์ สี่แปด สี่เก้านะครับผม
เออวันก็สามเจ็ดสามแปดสามเก้า
ครับสามเจ็ด สามแปด สามเก้านะครับพี่น้องอ๋อตามนี้ละนะครับแคปหน้าจอไปเลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่รอติดตามนะครับโค้งสุดท้ายของตาบุญนะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมสองคู่สองชุดนะครับไปกลับน้ำบ่
อ๋อก็ธรรมดาละก็กลับน้ำมันละ
<laughs> บนล่างนะครับผม
อ่า เออกับบนล่างน้ำมันลามันบ่ได้เสียหลายปานนั่นดอกเอ้า
นะครับบนล่าง เพราะว่าของตานี่ที่บ่ค่อยหลายตัวอยู่แล้วนะครับอย่างไรกับหกคู่
อ่า
ชุดเต็มนะครับเขามานี่ครับงวดนี้งวดที่หาแม่นบ่ครับ
งวดที่ห้านี่เป็นจั่งใด
งวดที่หาที่จับคู่นะครับพี่น้อง
อ่า
นะครับปกติแล้วจับคู่ที่เขางวดเป็นงวดแต่ว่าเลขวิ่ง
เออเลขวิ่งมันเข้าอยู่คุงวดนั่นละเออมันเข้า
สิเขาตลอด นะครับงวดนี้วิ่งสามกับวิ่งสี่นะครับผมจับคู่ให้หกคู่หกชุดตามที่ตาเว้าเนาะพี่น้องเนาะนะครับขึ้นหน้าจอให้เบิ่งพร้อมเลยนะครับมีสี่ศูนย์
ตลอดนะ
สี่แปด สี่เก้านะครับแล้วก็สาม สามมีสาม
สามเจ็ด
สามเจ็ดสามแปด สามเก้า
อ่าสามเจ็ดสามแปดสามเก้า
นะครับผม เอานะครับแคปหน้าจอพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งประกอบกับการตัดสินใจพี่น้องมักบ่มักก็ต้องตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆกันคู่ผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมแล้วพบแล้วพอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับขอบพระคุณคุณตาบุญครับผมขอบพระคุณครับ
อ่า